สวัสดีครับผมอยู่มึงไม่ติดไมค์อ่ะ
อ้าว ใช่แล้วล่ะ
วันนี้นะครับผม
ใช้กล้องหน้ามึงไม่ influ เลยวะ
<laughs>
ทำไมคนเยอะจัง
มีหลายตัวอยู่นะ
สวัสดีครับเนื่องจากขี้เกียจต่อแถวครับกว่า 1 ชั่วโมงนะครับ
มีใครเบบี้ด้วย
ครับ
เราก็เลยมากดตู้ดีกว่ากดตู้รู้สึกว่าตู้มันก็ราคาก็พอๆกันไม่ต้องต่อคิวด้วย ครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
ขอบสวัสดีครับ กดก่อนที่คิด
กูพูดหนึ่งตัวและงบเท่าไหร่นะ เฮ้ยชินมาจิ้ม
ไอเชียในเฮียงบ 30,000มึงจะเอาเฮียอะไรมั่งเร็วๆ
ลาบูบูอ่ะอันนี้ The Monster หนึ่งตัว
เดี๋ยวขอดูนะฮะ
เอา Star Wars เปล่า
เอา
เอา Star Wars
เอาสตาร์เวลด้วยสตาร์เวลอ่ะ
ได้สตาร์เวลคือตัวที่อ๋อเฮีย
ชุดเครื่องครัว
ไม่อยากได้ตัวนี้
หนึ่งเต็มไม้เต็มมือครับวันนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกันที่ออฟฟิศดีกว่าเพราะตรงนี้คงเปิดไม่ได้เพราะถ้าเกิดเปิดตรงนี้เดี๋ยวโดน
ได้ครับ ได้
หน้า
ไม่ใช่เปิดอย่างนั้นพี่
ไปเจอกันที่ออฟฟิศ
ไปครับ กันครับ
มาต่อกันเลยทุกคน
ครับ อันนี้คือหน้าตาน้องๆที่เรากดมาทั้งหมดไอ้กล่องแรก Skullpanda อันนี้มี2กล่องอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่ามีกล่องหนึ่งที่เป็นของส่วนตัวของทีมกับอีกกล่องหนึ่งเป็นของส่วนตัวของชิน
ครับผม
โอเคเริ่มกันที่ตัวแรก Skullpanda
สเกลแพนด้าครับ
430 บาท
กับผม
ชิน
ชินมาเยี่ยว
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เราต้องค่อยๆแกะกันแบบละมุนกันนิดนึง
หรอ จริงๆอ่ะต้องมีคัตเตอร์นะมีป่ะ
ไม่มี
เพราะการแกะเนี่ยมันขาด
มึงแกะๆไปเถอะเฮ้ยเฮ้ยเขามีรอยไอ้นี่ให้
มึงแกะตรงนี้ไม่สวยผมเคยลองแล้ว
ไหนบอกไม่ซื้อมันบอกไม่ซื้อนะ
จริง ผมซื้อเพราะกูทิ้งกล่องอยู่แหละเก็บแต่การ์ด
อ้าวแล้วตัว
ตัวก็ทิ้งดิ <laughs> เก็บไว้ทำไมอะเก็บแต่การ์ด
เฮ้ยเออว่ะเฮ้ยหัวคิดมึงล้ำดีว่ะไม่แปลกดีว่ะ
แกะเลยครับอันนี้คือ secret มันก็คือตัวที่เป็นแค่เงาเงา
มีฝั่งหนึ่งป่ะ
อ่ะแกะพร้อมๆกันเลยผมถ้าเกิดได้
อันนี้อ่ะ
sleeveless อะผมขอนะ
ของผม
ขอได้ไหม
ครับได้ครับอันนี้ผมอยากได้ตัวแอนเชียสนะครับตัวนี้น้องคนนี้
อุ้ยอันนี้อุ้ยสีสวยนะเป็น
น่ารักน่ารัก
สีขาวชมพูนะ
อ่ะเปิดอย่างนี้ก่อนปุ๊บใช่ไหมเราจะไม่ดูการ์ดนะทุกอย่างมันจะต้องแบบแอบซ่อน เฮ้ย ทำไมเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ยมัน secret นี่คุณ
เฮ้ย secret ทุกคน
secret มันแถมกล่องใสมาให้เลย
เออเฮ้ยมันเป็นกล่องเป็นกล่องเป็นประมาณนี้
นี่มันเป็นกล่องใส เชื่อไหมคุณ มันไม่ใช่ตุ๊กตามันเป็นกล่องใสแล้วข้างในเป็นตุ๊กตา
ปะเราไปต่อที่กล่องที่2
อ่ะแล้วไม่เปิดเหรอ
อ่ะอย่าให้เห็นการ์ดนะจ๊ะ
อันนี้เป็นนูนๆนะครับน้ำหนัก
เฮ้ยมึงเป็นนูนๆเหรอไม่มีกล่องเหรอ
เฮ้ยทำไมคุณเป็นกล่องๆอ่ะ
อ๋อรู้เลย
กล่องๆได้อะไร โอ้ยรู้เลย
<laughs> พูดคำเดียวโอ้ยรู้เลย
โอ้ยรู้เลยอ่ะ
โอ้ยรู้เลยอ่ะแกเลยแกเลย
โอ้ยไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่อ่ะหูมาเลยของผม แกะเลยกันผมยังไม่เห็นนะผมหลับตานะ อุ้ย sleeveless
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยตัวไหนอ่ะ
อุ้ย
แมว
เฮ้ยอันนี้น่ารักนะครับคุณผม
เขามีที่ค้ำยืนของเขาด้วย
นี่ครับอุ้ยอันนี้มันสวยว่ะ
อ๋อได้ตัวนี้ตาเขียว
สวยจัดแล้วนี่
โอ้นี่ก็ยังไม่เห็นนะ
ผมรู้แล้ว
<laughs>
อุ้ยอู้ชอ มันน่ารักอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริง เฮ้ยแต่คือเอาถ้าเกิดคุณชอบไม่ชอบนะแต่ว่าคือผมรู้สึกว่างานมันดีมากเลยนะ
งานดีมันดู detail มาก
งานแบบดีมากเลย นี่เป็นดีไซน์แบบลังเวลาโชว์ก็คือเนี่ยวางเนี่ย
อยู่บนตู้อย่างเงี้ยนะ มึงเห็นอะไรวะมึงซื้อกล่องปริ้นก็ได้ชิน
อ่ะ ไม่เขาก็จะได้รู้ไงว่าเป็นแบบ secret ไงนอนลัง แต่จริงมันตั้ง
จริงๆมันตั้งได้ใช่ไหมลองตั้งก่อนนะนี่นะครับ
ไป
การ์ดของผม
ส่วนนี้ครับการ์ดของผม
โอ้ยชินเอ้ยมึงได้การ์ดสามมิติเลยเนี่ย
<laughs> มึงจะบ้าไงการชื้นคุณรู้ปะเนี่ยมันคือการชื้นนะ
จริงป่ะ ผมนึกว่าซองพริกไทยมาโดยตลอด
เอาเหรอมึงไปเหยาะใส่กับเกลือป่ะเนี่ย
<laughs> ก็ใส่ตอนทำมาหาแดก
เนี่ยก็เป็นการ์ด ผมน่ารักเหมือนหน้าตาผมเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหน้าเจ้าของกล่องนี้เริ่มแย่ๆว่ะ หน้าเจ้าของกล่องนี้เริ่มผิดหวัง
เฮ้ยเอาจริงๆนะตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นซูเปอร์แมนแล้วคือใส่ข้างหลังแล้วบินนะ
ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาไว้ค้ำข้างหน้า
อันน
ไม่เหี้มือนในกล่องเลย
ครับนี่ ตั้งอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ส่วนตัวนี้มันทำไงอ่ะมันนอนจริงๆนะเว้ย
ก็ ใช่ก็ตั้งแบบกล่องแบบนี้ไง
ก็คือเนี่ยวิธีการโชว์เขาคืออย่างนี้สรุปครับนี่ฮะก็คือเป็นคอลเลคชัน
กาวแพนด้า Skullpanda ราคาเท่าไหร่430 บาทครับ
ครับเป็น500มีทอน70 บาทนะครับ
นี่
ส่วนถ้าแบงค์พันก็มีทอน
มึงจะคำนวณทำไมแล้ว ลาบูบู monster ครับ
ลาบูบูนะครับ
ตัวนี้กำลังเป็นกระแสกับน้องลาบูบูครั้งนี้แล้วที่เปิดกระเติ้ลไม่มี secret เลย
คือ secret มันก็หายากไง
หายาก
คือถ้าเกิดคุณซื้อแบบเป็นกล่องเซตใหญ่อะมันก็ยังไม่มี secret นะบางทีนะ
รอ
ใช่บางคนหิ้วมาแบบ
โอ้ย
3-4 พันก็มี
โอ้ยนิ้วเขาการันตีนะ
ถ้าเกิดคุณ อยากได้เนี่ยลาบูบูเซตนี้ฮะ
ครับ
มันก็จะมีแบบเนี่ยเท่าจำนวนเนี่ย
ปึ๊บทั้งหมด
1 2 3 4 4 4 12 อัน
ครับ อันนี้ที่เรากดมาด้วยกันอยากได้ตัวไหนไหม
เท่าที่ผมอยากได้นะ
เฮ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ
ผมอยากได้ตัวเทาล้วน
คอปเจอร์เนี่ยเหรอ
ใช่มันมีความมินิมอล
จริงๆน่ารักหมดเลยอะ
ถ้าเกิดได้เทาล้วนผมขอนะผมให้ตัวนี้ไปเลยมันน่ารักกว่า
มาดู
ผมอยากได้ดิบ
กันมาดูเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหม
ๆได้ เอาจริงๆอ่ะ
ชดตัวมาเต
มันก็มีคนที่สะสมกล่อง
มี
กับมีแค่เก็บแค่การ์ดก็มี
ใช่ครับ
ผมเป็นแนวที่เก็บแค่การ์ด
เดี๋ยวนะเก็บแค่การ์ดแล้วตัว
ทิ้งพร้อมกล่อง
ทิ้งไป <laughs> มึงไม่ไปหาโหลดแล้วปริ้นเอาแล้ว อุ้ย
โอ้ยได้
ไอ้บ้าได้บ้าอะไรเล่าขาดดังปุ๊
ไม่ขาด
ต้องยอมมั้ง
อยากเห็นคนทำแล้วมันสวยอ่ะ
อ่ะน้องชิน ใช้มือน้องชินเนี่ยช่วยเปิดขึ้นมาให้ดูหน่อย
ข้างบนเป็นกระถางต้นไม้ที่ครอบหัวอยู่ ไม่ใช่เป็นกระถางต้นไม้วางอยู่แล้วเป็นตุ๊กตาอยู่ในกระถางต้นไม้ดูซิมันเป็น
หนึ่ง
secret หรือเปล่า รู้เลยรู้เลย
รู้เลย
รู้เลย
รู้เลยแต่ว่ามีสองอันนะที่เป็นต้นไม้อ่ะ
รู้เลย อ๋อเหรอ ผมไม่ได้ตัวเทาแล้วดิ
กดแล้วดิชินแกะมาดูดิเพราะว่าเห็นในรูเขียวๆ
อันนี้ครับอุ้ยอันนี้แพ็กเกจสวย เนี่ยอย่างนี้ We are the monster แทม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 
เฮ้ย
อ้าว
มันไม่ใช่สีเขียวนี่ชิน
อ้าวกระถางอยู่ไหน
เฮ้ย secret อ๋อไม่ใช่
เฮ้ย secret อ๋อกระถางครอบหัว
คมไปแหลม
โอ้ขาอ่อนซะด้วยจับไว้ก่อน
เขามี stand ของเขาเขามี stand ให้ยืนโอ
โอ้้
ย
ยหนอ
ไม่ใช่
หมดแล้วนี่มีแค่นั้นแหละ
อ่ะ
มีแค่นั้นจริงๆมีฐานเหรอ
ฐานอยู่ในนี้ เอาการ์ดออกมาดูหน่อยจ้ะ
อ๋อนี่มีฐานฐานนึงไม่ได้อยู่ในกล่อง
เฮ้ยแต่ว่าน้ำหนักมันไอ้นี่มากเลยอ่ะ
เหม็นกลินใหม่มากอ่ะเหม็นกลินใหม่มากท่านผู้ชมเหม็นกลินใหม่แบบทะลุรูจมูกไซนัสเลย
เขาเรียกว่ามาส่งตรงมาจากโรงงานโอ้ยฐานก็มี detail นะมีปลั๊กมีอะไรมาด้วย
อันนี้เป็นเขาเรียกลาบูบูหลบปลั๊ก เป็นโคมไฟ แน่นจัด
แน่นครับทุกคนของใหม่เลย แลม
แล้วลาบูบูจางเลยหน้าจางเลย
นี่นะครับลาบูบู monster ตัวนี้ราคา 450 บาทครับ
ครับผม
ต่อไปเป็น Cry Baby Cry Baby ให้น้องบอสดูหน่อย
นี่นะครับคายเบบี้ฮะ
คนไหนน้องบอสยกมือโอเค Cry Baby ตัวนี้นะครับราคา 480 บาทนะครับผมที่หน้าตู้แต่ผมว่า น่ากลัวว่ะราคาหน้าตู้ 480 บาทผมไม่รู้ว่าในช็อปที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ามีน้องๆที่ทุกคนอยากได้นะ1 2 3โชว์มาหนึ่งที
แทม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 แกะเลยนะ
แทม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  แกเลยถ้าเป็น secret
คุณอยากได้ตัวไหนมี3ตัวมีใครบ้างบับเบิ้ลบัสซัม
บัตส้มบัตเตอร์คัพก็
บัตเตอร์ครับ
บัตเตอร์คัพก็น่ารัก
อันนี้เหมือนฟิเซอร์ในดราก้อนบอล
<laughs> โมโจโจโจ มากับน้อง Cry Baby
รู้เลยไม่ใช่ได้ไม่ได้จ่าแน่นอนรู้เลย
<laughs> เราจับอีกแล้วไอ้นี่แม่งจับตัวอีกแล้วทุกคนไอชินนี่ชอบจับตัวนะเนี่ย
อ่ะพร้อมนะ
ครับ
หุย มีหู
เฮ้ยมีหูกระต่ายทุกคน
มีหูมีหูมีหู
เฮ้ยไม่ใช่กระต่ายครับผมโทษทีนะเป็นน้องบอสซอมยืนแปรงฟันอยู่แน่เลย brushing teeth บอสซอมนะครับผม
แปรงฟันอยู่ และ
คนไหนแปรงฟันนะ
แปรงฟันอยู่ไหน
อ๋อนี่อันนี้การ์ดเขา detail มากเลยนะการ์ดเขามีความแบบ
เขาเรียกว่ามี
รุ้ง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 หน่อย
แว็กแว็กก็จะมีขาตั้งเป็นโต๊ะ
ยืนแปรงฟันอยู่จ้าเก่งมากอุ้ย
นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ยแจ๋วเลย คน ก็ดีไซน์มาให้มันแบบ ไม่ใช่ มึงแปรงฟันมึงเอาแก้วคว้าบนหัวเหรอชิน
อ๋อนี่แก้วใส่ถุงมือโอเค
ครับผมตัวนี้นะครับ
นี่ฮะเป็นงี้
Cry Baby ราคา 480 บาท จากหน้าตู้นะครับ อันนี้เก็บใส่กล่องคัตเตอร์ระวังบาดมือนะครับ เก็บใบมีดไม่สึก
เป็นห่วงเป็นใยกันน่ะ แอบคิดอะไรกันนั่น
มาครับต่อไปเป็นชินอูแห่งสวนความลับ น้อง The Secret Bear Garden นะครับ เป็นน้อง Baby Ghost Bear ราคา 350 บาท
นี่นะครับ350 บาท
ราคาไม่แรงมาก แต่ว่ามีความน่ารัก
อันนี้เป็นแบบสีแบบพาสเทลสีแบบเยลลี่เยลลี่นะ
ใช่ใช่
ทุกตัวเลย
โอ้โหแม่งโคตรน่ารักเลยว่ะ
ผมอยากได้นาฬิกาทรายครับ
อยาก ว่าตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดูเรืองแสงตัวนี้ดูเรืองแสงมาก
นาฬิกาทราย เฮ้ยอันนี้มี secret 2 อันนะ
เฮ้ย อยากได้อะไรก็ได้มันดูกลมๆอ่ะสาธุ
ผม อยากได้อะไรที่มันสีแบบมินิมอลมินิมอลหน่อย
อยากได้ตัวเรืองแสงเลยแกเลยแกเลยแกเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น มา ให้มันเปิด
ขอบคุณครับ
ข้างหน้าอีก สูงๆเลย ใบแดงใบแดงใบแดง ไอ้บ้า
ชื่อใบแดง
เฮียโดนไปหาแล้ว
เฮ้ยซองเขาน่ารักมาก <laughs> จับตัว <laughs> แม่งเอ้ย ไอ้นี่แม่งอยากเข้าถึงศิลปินมากทุกคนศิลปินยังอยู่ในซองยังไม่ทันออกเลยจับตัวเขาแล้วอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยซองสวย
ซองน่ารักมาก
ซองสวยซองสวยเฮ้ยได้นาฬิกาทรายไหมเนี่ยนาฬิกาทรายมันโชว์
เป็นลูกข้างหน้าเป็นลูกข้างหน้าผมจะแกะเลยนะ
เฮ้ย ผัก น้องผัก
เฮ้ยน่ารักมากเลยเขาเบียดกันอยู่แบบ
อุ้ยเป็นเบียดกันอันนี้คือ
อยู่ในกระถาง
detail ด้วยนะ
เฮ้ยเขามีอะไรเยอะแยะเลยฟรีคูปองซูชิโร่
มีอะไรอีกไหม เอ้าไอ้ที่ได้แดดแซลมอนแล้วสิ
ไอ้เหี้ย
แซลมอนโปะอุนิ
ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยอันนี้การ์ดเขาน่ารักเป็นเหมือนสแตมป์
เนี่ย
อยากได้ตัวกลมๆมากกว่า
อันนี้โดนไหมอันนี้โดนสำหรับคุณไหม
มันก็ได้
สำหรับผมก็ ผมว่าโดนผมประมาณสัก 30% พอ
ก็อยากได้ตัวกลมๆ
ผมอยากได้นาฬิกาทราย
มึงเอาไปทำอะไรที่บ้านไม่มีเหรอ
ไม่มีมีแต่นาฬิกาวง
โอเคไอตัวนี้ราคาสรุปก่อน350
ราคาเท่าไหร่
บาทนะครับผมชินวู
350 บาท นะครับผม
แทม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 
แถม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 
มึงดูเรื่องเดียวกับกูปะเนี่ย
เป็น
อันนี้เป็น Star Wars Collection นะครับผม
นี่นะครับข้างหน้าเป็น Darth Vader นะครับ
Darth Vader
Darth Vader
Darth
Darth เอาไม่ใช่ Dark หรอ
มันคือ Darth
เฮ้ยผมพูดผิดมาตลอดเลยผม Dark ตลอดเลยนะ
มันแต่ก่อนกูก็พูด Dark Dark แบบมืดๆแต่อันนี้มันคือ
หรอ
Darth Darth Vader Darth Maul
ใช่หรอโอ้เฮียกูตลอดชีวิตกูตั้งแต่ดู
ใช่
Star Wars มากูพูดผิดตลอด
เหมือนมึงแหละกูก็เพิ่งมาแบบพูดถูกประมาณ 2-3 ปี
ใครเพิ่งรู้ว่ามันว่าเป็น Darth ใช่ไหมมีแต่คนเพิ่งรู้
ปกติเรียกอะไรกันครับ Darth Vader หรือ
Dark
Darth
Dark เลย dark มืดอ่ะ
dark มืดเลยใช่ไหมใช่
แทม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  ไอ้หนูเป็นหอบเหรอ
<laughs> แล้วก็ไปสู้จังเลย
พร้อมแล้ว
อย่าไปจับตัวนักแสดงสิ
อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ได้จับแบบละเอียดขนาดนั้นแต่รู้ว่าไม่ใช่ตัวสูงตัวอุ้ยไม่ใช่ตัวสูง
ก็ ไม่อยาก ก็ไม่ได้อยากได้ secret
ไม่ใช่ตัวสูง
มันอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้
ผู้เท่าเต่าเอา
อ้าวก็ไม่แน่ตัวเล็กๆพอแกแบบยืนงี้ไงแกยืนงอ
เปิดเลยดีกว่า
แต่อันนี้ไม่ได้ secret แล้วผมรู้แล้วคือผมไม่ได้คาดหวังกับ secret แล้วผมสบายๆ
เปิดแล้วนะ 1 2 3เย็ด
เปิดเลย 1 2 3ชักขึ้นมา เฮ้ยได้ลุกตอนนี้
ลุกตอนใส่
Stormtrooper
ตอนที่แปลงร่าง
ไม่ใช่ตอนแปลงร่าง
ไอตอนที่ปลอม ตัว
Star Wars แปลงร่างเหรอ โอ้โห ผมบอกเลยว่าอันนี้ให้ถุงมาแน่นมากทุกคนซองกันชื้นอ่ะ
มึงกลัว
แน่นแบบ
ไอ้เหี้ยมึงมาส่งประเทศไทยมึงรู้ว่าฝนตกบ่อยเหรอ
<laughs> ชื้นจัดอ่ะมีฐานมาให้แล้วก็เป็นการ์ดลุค Stormtrooper นะครับผม นี่นะครับส่งลุคมาอยู่นี่ ให้คะแนน
พอใจ
ก็10คะแนนเลยครับผมก็
ผมว่าได้ตัวพระเอกก็โอเคละ
ใช่ครับผม
แต่สำหรับผมผมอยากได้ ดาร์ธ เวเดอร์
ดาร์ธเวเดอร์
ดาร์ธเวเดอร์
ใช่ครับจริงๆอ่ะอยากได้แบบเวอร์ชันที่เป็นเจไดเพราะว่าเราเป็นแฟนคลับแบบ
แม่ พูดผิดตลอด
lightsaber
ใช่ก่อนจะได้เจไดไปเปิด JD ตรงนู้นก่อน
ครับผมงงไม่ใช่อันนี้ 380 บาท
บอกก็ยัง 380นะครับสำหรับ
ครับ
Star Wars ส่วนตัวนี้ก็คือ ดีมู
ดีมู
อันนี้400เท่าไหร่
30 บาท
430 บาทนี่นะฮะ
โอเคครับทุกคนตัวนี้เราจะได้ตัวอะไรกันนะครับมาดูกัน
เอ้ยนี่ผมเห็นคุณนะ
เฮ้ยไอ้บ้าซองเมนูได้ไง เฮ้ยได้โกดจริงนะเนี่ย
อุ้ย skin สีขาวเหลือง
เฮ้ย1 2 3อันนี้
บาดเจ็บน้องบาดเจ็บ
เย้ยไม่ใช่
น้องบาดเจ็บขี้อยู่
ไม่ใช่มัมมี่เป็นน้องมัมมี่นะครับผม
อะไรไม่น้องบาดเจ็บเหรอ
นี่มัมมี่ก็น่ารักนะ เอ้ไม่ได้เก็บ คือเขาเข้าส้วมอยู่อะ
เขาบาดเจ็บ น้องบาดเจ็บ
เราส้วมมีแบบเขี้ยวมีเขา
ใช่ใช่
น่ารักนะอันนี้คือแบบ
เฮ้ยมี detail นะเนี่ยมัน
คือชักโครกเป็นสีแดงนะ
ใช่ใช่
แล้วมีฟันนะ
เฮ้ยแกะออกได้ด้วยทุกคนเฮ้ยมีน้ำอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
เก็บไม่ได้ โอ้เหรอโอ้ละเอียดนะ
มีท่อต่อท่อมาด้วยนี่
เหม็นด้วย
<laughs> อันนี้เขาตั้งได้เลยนะเฮ้ยน่ารักว่ะ430 บาทครับผมกับ Dimoo World แล้วก็กล่องเบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไร ต่อไปเป็น มีมี่ น้องมีมี่ มิมี่ราคา410 บาทแม่เจ้า
แต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
แต่ตัวใหญ่คือน้ำหนักนี้ดีเลยอะ
ใช่ครับ
น้ำหนักได้เลย
ประมาณก่อนขึ้นชกชั่งแล้วประมาณ
64 โล
64 โลนะครับผมฝ่ายคู่ต่อสู้น้ำหนักประมาณ120 ปอนด์
ปอนด์เดียวอิ่มแล้ว
หงอไม่ใช่ขนมปัง
พร้อมยัง
อยากเห็นอยากเห็น
คือไอเนี่ยถ้าเกิดผมสัมผัสผมจับผมก็ไม่รู้หรอกว่าตัวอะไร
<laughs>
คือ แม่ง detail
ไม่บางทีมันมี detail เรื่องหูเรื่องอะไรพวกนี้ไง
โอเคอันนี้แบบรีบเปิดแล้วกันอ่ะผมให้คุณแล้วกัน
เฮ้ยกูได้ secret ว่ะ
จริงเหรอ ไอ้เหี้ยกล่องมันโอ้ย
โคตรใหญ่เลยแม่เจ้า
เหี้ยแม่งโกโก้คันไซส์20 บาทอะ
<laughs> ข้างในน่าจะอร่อยน่าดูเลยสัตว์
นี่ตัวใหญ่กว่าชาวบ้านเลยนะเนี่ย
ใหญ่บึ้มเลยล่ะเฮ้ย
อุ้ยแม่งสวยจัดอะ
ฮ่าฮ่าของผม นี่
คือมันเป็นเนื้อที่มันเงาเงานะปกติแบบมันจะเป็นเนื้อ matte นะ
ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้เหมือนแบบเอาง่ายๆเหมือนกระปุกออมสินอะ
แต่ว่าเป็นไงคะแนนความพึงพอใจ
10พอน้องน่ารักก็ต้องให้เขาไป
เยี่ยมยอดเลย
เฮ้ยอันนี้เขาก็ detail นะแบบซ่อนๆหน่อย ไม่ได้โชว์เต็มตัวขนาดนั้น
ไอภาษาจีนนี่อ่านว่าอะไรนะ ลีเหลียวชื่อฉิงกง
ขึ้นเด ยูปูตู ready to แป ประมาณนี้ครับต่อไป น้องมิมี่นี่410 บาทต่อไปเป็นน้อง
ไม่ตรง
โมลินต้าเหรอโมลินต้า อุ้ยน้องมี secret 2อันเป็นน้องผู้หญิงนะครับแล้วก็เหมือนใส่ชุดตามสถานที่ต่างๆ
อันนี้ค่อนข้างฉีกจากอาร์ตทอย
หลายๆแบบ
หลายๆแบบเลยเพราะอันนี้
ค่อนข้างจะแบบ
มีความเป็นการ์ตูนมนุษย์หน่อย
ใช่ใช่ที่เหลือจะเป็นเหมือนอารมณ์จินตนาการ
ใช่
อ่ะแกเลยจ้าราคา370 บาทนะครับโมริต้าไม่รู้ที่ไหนถูกกว่าไหมโอเคอู้นี่อันนี้ซองก็น่ารักเหมือนกัน
อ่ะคุณอยากได้อะไรอ่ะ ผมอยากได้ตัวที่มันปีนเขากับมีไฟ
แคมปิ้งใช่ไหมเป็น
เป็น secret
secret ทั้งคู่เลยนะครับ
ปีนเขากับมีกองไฟคือ secret
ปีนเขาก็มีกองไฟคือ secret นะ
ผมว่าได้กองไฟแน่นอน
ผมไม่รู้ล่ะ อันนี้
เอาหน้ากล่องดิ
texture เป็นเงาเงา เป็นน้องฟังเพลงนะครับ Camping FM มีกระเป๋าให้ด้วย
อันนี้นี่กระเป๋า อันนี้เป็นคอลเลกชันที่แบบเป็นเงาเงา คล้ายๆกับแก้วป่าวะ
ไม่ใช่มันก็เหมือนพลาสติกเลยเว้ยอันนี้เหมือนเซราไม่ได้เหมือนเซรามิกเลยเหมือนพลาสติกเลย
พลาสติกเงา
ใช่
การ์ดอยู่ไหน
การ์ดอยู่ข้างในจ้าไหนขอดูการ์ดมีซองให้ด้วย
เนี่ยการ์ดมันติดกับอันนี้มา
ในหน้าตาการ์ดอุ้ยการ์ดแข็งมาก เฮ้ยการ์ดแข็งมากเลย คือถ้าแบบทำกับข้าวแล้วตะหลิวพังตัวนี้เอาอยู่ ต่อไป
อ๋อ
Wendy and Thirsty
เฮ้ยพี่เวงไงพี่เติร์ด
เอ๊
ไม่ใช่
ไม่ใช่สภาพกล่องเหมือนโดนกระทืบมาด้วย นะครับผม
เหมือนโดนทับถมมา
ไม่รู้ว่าโดนอะไรมา
แม่งได้ตัวข้างในแน่เลย
ครับราคา360 บาท นะครับเหมือนกระดาษที่ไว้
โอ้ยแม่งร่วงเลย เสียงบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่ฟังนะครับน้องไม่ฟังไม่ต้องห่วง
นี่นะครับนี่ปึ๊บ ผมเปิดแล้วแล้วกัน
มีข้างในมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยิบออกมานะครับ
มีป่ะ
มีแต่ผมไม่กล้าหยิบโทษที
มาเปิดเลย
1 2ไป
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยจับหัว
ไม่ใช่อันนี้น้องอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ตัวนี้
อ๋อนี่ที่จะเป็นหนูกับแมวปะ
เออใช่
อ๋อหนูน่าจะอยู่ในนี้ทุกคน
นี่
เฮ้ยมีแครอทในนี้ไม่มีอ่ะอ๋อมีเขากอดอยู่
อ๋อนึกว่า secret สิ
เออเฮ้ยอันนี้การ์ดดีการ์ดแบบ พับอย่างนี้ แล้วไงต่อ อ่ะ
ก็เป็นงั้นแหละ
เราก็จะตั้งแค่ประมาณนี้นะสำหรับใครที่ชอบทำพิมพ์ขนมไอ้นี่นะฮะ เขาเรียกขนมอะไรนะถั่ว
ขนมเทียน
ขนมเทียนขนมถั่วที่ถั่วเหลืองๆอัดเป็นพิมพ์อ่ะ
ถั่วตัด
เนี่ยเป็นแม่พิมพ์เรากดลงไปปุ๊บ เขามีเหรียญมาให้ด้วยอันนี้จะต้องกอดแครอท อันนี้ texture ผิวจะมีความเงาเงาเนี่ย หนูมันรักแมวขนาดไหนอ่ะ
หนูไม่กล้าซัดอุ้ย
ตกใจอะดิไม่กูทำนิ้วกระดิกแรงๆเมื่อกี้มันเลยพุ่งเข้าไป
หรอ
ไม่อันนั้นไม่ได้ใส่ครับโทษที ปิ้นหนูปิ้นหนู
มันเกาะอยู่มันมีแรงจับ
มัน ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเลือดมันตก
เป็นแม่เหล็กครับเป็นแม่เหล็ก
ครับเป็นแม่เหล็กนะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะฮะมุมนี้ปุ๊บแล้วก็
ส่วนแครอทไม่ใช่แม่เหล็ก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ปุ๊บนี่เป็นอะไรประมาณนี้
อุ้ยน่ารักจังเลย <laughs> อันนี้คืออะไร
<laughs> มันเป็นที่ เฮ้ยไอ้น้องไม่ใช่ช็อกโกแลต
อันนี้ไปไหน
อันนี้ไว้ตรงนี้เป็นเหรียญตาแบบสัญลักษณ์ว่าคุณได้ซื้อน้องเข้ามานะคุณรับน้องเข้ามาเลี้ยงนะต่อไปเป็น
มาต่อไป
มิกกี้420 บาท
นี่นะ
ครับมาน้องพยักหน้าแล้ว
ไปแกะเลย ดิสนีย์100
ดิสนีย์100ก็คือดิสนีย์เนี่ยทำมาแล้วครบ100ตัว
อ๋อไม่ใช่100 ปีเหรอ100 ตัวนะ
<laughs> 100ตัว
แกะเลยดีกว่า
ขนาดตัวที่ไม่ใช่ secret เล็งไว้อยากจะได้ก็ไม่ได้เข้าใจ นี่แม่งไม่ได้ตามที่อยากได้ทุกตัวเลย
ผมว่าแม่งได้มิกกี้เมาส์แน่นอนอ่ะตัวเนี้ย
ถูกไอ้นี่ชัว
ผมชัวร์เลย
ร์เลยไอ้น้อง1 2ปึ๊บเก็บ
เฮียมิกกี้เมาส์แน่ๆ มิกกี้เมาส์แน่ๆ
มิกกี้เมา
หัวได้แน่ๆ
ส์ สาธุไม่อยากได้โดนัลด์ดักถ้าโดนัลด์ดักหลุดเข้ามานะมึงเอ้ยปิ้นเลยล่ะ
เอาเลยมาพอ
Prince Mickey
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะคุณ
ครับ 1 2ไป เฮ้ยได้ตัวนี้เว้ย
ไอ้เหี้ย ตัว secret
พี่เขก็บ้าแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ใช่นี่หว่าตัวนี้
ยิบซ้ำมิกกี้
ผมว่าตัวนี้มันเท่นะเว้ยมันเป็นเหมือนแบบระบายสีไม่เสร็จ
เขาลดต้นทุน
ไม่ใช่มันมีชื่ออะไร
อ๋อยิบซ้ำไงยิบซ้ำมิกกี้
ก็คือมิกกี้ระบายสีไม่เสร็จ
ยิบซ้ำ ฮะระบายสีอะไรพี่
เขาระบายสีตัวเองไงเป็นแบบ
อ๋อ
ใช่ไงระบายสีไม่เสร็จ
จีบซ้ำมิกกี้ โอเคครับกับมิกกี้นะครับ
เฮ้ยที่ผมชอบนะ
ราคา420 บาท
ผมปลาบปลื้มมากเลย
ป่าเพิ่มทำไงอ่ะ
ต้องแลก
เอาละสิเกิดงานแรกแล้วต่อไปนะครับผมอินโนโซ450 บาท
วันนี้ราคาดีนะ
ราคาดี
ราคาแพงดีนะ
แพงดีแพงเลย
ราคาแรงกว่าชาวบ้านนิดนึง อันนี้แพงกว่าทุกตัวป่ะ
ใหม่ๆ Cry Baby แพงที่สุดครับ
หรอ
480 บาทเอ้ยอยากได้ตัว secret ว่ะ
เฮ้ยอยากได้ตัว secret เหมือนกันว่ะผมว่าได้แน่นอนอะ
ตัวนี้ต้องดี
ตัว secret น่าจะเป็นแบบเขียวสะท้อนแสงล้วนอะ
แจ่มเลยอ่ะน่าจะนั่งชิงช้ามาเลยอ่ะ
แล้วไม่คุมโทนอะ อ่ะคุณเลยจัดการ
ขอบคุณมากครับผมแลกกล่องต่อจากนี้เป็นต้นไป ไม่มีอะไรนะทุกคนไม่มีอะไร Make something fun
ผมดำล้วน ผมขอตัวผมดำล้วน
1 2 3เฮ้ย และผมก็ได้ตัวที่ผมพูด ผมได้ตัว Lone Wanderer มา
เป็นตัวชมพูตัวเดียวในเซตนะ
เป็นตัวแรกในรอบกี่ตัวก็ไม่รู้ที่ได้ตัวที่พูดว่าอยากได้นะครับผม
เหรอนี่แล้วก็มีฐานด้วย
อาการใบนี้เป็นแนวนอนนะครับผม ไม่ใช่แนวตั้ง
มาต่อไปนะครับเป็นสายมูเตลูนะฮะ
ใช่ครับอันนี้ราคา650 บาทแพงที่สุดแล้วอันเนี้ย
150 บาท
มูเตลูมาเลยกันทีเดียว
โอ้คุณอยากได้อะไร
มึงเห็นสภาพกล่องแล้วใช่ไหม
ผมไม่รู้วันนี้แกะแล้วเหรอ
<laughs> ใส่ซะด้วยแม่น่ารักจริงๆแกะเลยนะเฮ้ยไอ้หนุ่มเปิดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ไอ้นี้
จะได้นะ ผมแกะแล้วกัน อ๋อโอเค
เอ๊ะจะได้ตัวอะไรวะเอาจริงมันมีครุฑด้วยนะเว้ยกูคิดว่าถ้าได้ครุฑนี่แม่งเท่มากไปโก้ปับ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 
เฟิ ร์บโอ้
เป็นไงครับ
เชี่ยมันพรีเมียมจัดอะ อันนี้คือแม่เหล็กเหรอแม่เหล็กแม่เหล็ก
ใช่แม่เหล็กหมดเลยทั้งสองอันนี้ปุ๊บ
จับเลยจับเลย เอาแยกล่างก่อน
ข้างบนนี้จะเป็นเหมือนนกยูงนะครับกับหมวก
อันนี้คือตัวไหน
อันนี้คือตัว คนนี้นี่
มีความมูเตลูมีความแบบเขาเรียกว่างานอินเดียปะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือน
แต่มีความน่ารักคือในแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนสัตว์ประจำตัวอยู่ข้างบนนี้นะ
อันนี้คือตัวไหน
อันนี้เป็นนกยูง แล้วเขาจะเป็นแม่เหล็กด้วยติดปุ๊บ
หรือจะเปลี่ยนหมวกก็ได้นะ เอานกยูงออกแล้วแบบ
เนี่ย นกยูงออกปุ๊บแล้วก็ใส่หมวกแค่นี้
เฮ้ย อันนี้ไม่น้อยใจหรอ
อ่ะถ้าน้อยใจก็ใส่อย่างนี้
โอเคมึงก็วัดไซส์หน่อยสิ
<laughs> ประมาณนี้
เยี่ยมยอดเลยฮะ
นะครับผมแล้วก็
นี่การ์ดอยู่นี้
การ์ดอยู่นี่
ซึบ
ซื้อ1ได้ถึง3
3 ชิ้น
300นี่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคา650 บาทแพงที่สุดในตรงนี้เลย
เพราะว่าปลุกเสกมา
ใช่ครับผม วันนี้ที่ถ่ายมาทั้งหมดที่ตามที่เราต้องการเนี่ยมีตัวเดียว
ตัวไหน
ตัวนี้ เพราะว่ากูบอกว่าอยากได้ตัวนี้
อ๋อเหรอ
ก็ออกตัวนี้เลย
อ่ะถ้าเกิดแบบตัดทุกอย่างออกคุณชอบตัวไหนในข้างหน้าคุณ
ตัวนี้ครับ มีมี่ตัวนี้ด้วย
เนี่ย มองไม่เห็น สำหรับผมนะผม
ครับ
ถ้าเกิดชอบในแง่ของงานศิลปะนะ
นั่นคือ
ผมชอบเนี่ย
น้องลาบูบ
แล้วบูกับอีกตัวหนึ่งผมชอบมิกกี้เมาส์
ู มิกกี้เมาส์
มันค่อนข้างแบบมีความ art หน่อยเป็นแบบลายไม่เสร็จอ่ะ
art หน่อย ใช่ครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
เฮ้ยมึงชอบอันไหนอะตัวนี้เหรอ
ถ้าเอานะอันนี้
อ่ะสองตัวสองตัว
อันนี้ กับอันนี้
เฮ้ยพอพักโกไม่ใช่
อันนี้น้องที่เป็น
อ๋อ น้องหัวเบียดน้องหัวเบียด
Ghost น้องหัวเบียด นะครับ
โอเคครับผมแล้วคุณชอบอันไหนคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับผม
ครับผม
กับการแกะกล่องจุ่ม Pop Mart EP 2 นะครับนี่
ครับ
EP หน้าถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมไปเข้าใน shop ฮะ
ครับ
ซึ่งวันนี้จริงๆอ่ะเราอยากเข้าใน shop แต่ว่า
คนเยอะมากนะครับ
มันอลังการจริงๆ
มันล้น จากหน้าร้านแล้วก็ไป ตรงทางเข้าแล้วก็ล้นไปจนถึง
แถวมันเกือบถึงที่จอดรถแล้วตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าแบบแม่งแถวแม่งแยกกันนะ พอมองแล้วปุ๊บโอ้โหไอ้เหี้ยแถวมันคืออีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งเลยไกลๆ
ครับแล้วก็เจอกัน EP หน้านะครับผมกับรายการ VLOG นี้มีคนว่าง
ครับผม
แกะกล่อง Pop Mart นะครับผม
ป๊อปมาร์ทเจอกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ